วันวุ่นวายในร้านซูชิ
เมื่อนานมาแล้วมีร้านซูชิลึกลับแห่งหนึ่ง ร้านนี้ถูกเล่าปากต่อปากกันว่าซูชิอร่อยมาก แต่การจะได้กินซูชิในแต่ละครั้งนั้น ขนาดเซียนจับตะเกียบยังบอกว่าคีบยากมาก เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะว่ามันลื่น เอ่อ เอ่ออืมก็เพราะว่าซูชิในร้านนี้มันมีชีวิตยังไงล่ะ
เมียวเมียวเช้าวันใหม่อีกแล้ว วันนี้จะมีอะไรวุ่นวายอีกไหมนะ
เราต้องปฏิวัติ เราต้องปฏิวัติ กี่ครั้งแล้วที่เราเกิดมาได้ไม่กี่นาทีแล้วก็ต้องถูกกิน ใช่
ใช่ ใช่
เราอยากจะมีชีวิตรอดอยู่ได้นานๆเหมือนคุณปู่ไข่หวานโดยที่ไม่ต้องหลบซ่อน
หลบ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 
เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
ไม่งั้นพวกเราถูกกินกันหมดแน่
เป็นอะไรกัน
ระวัง
เอ๊ะ
อ้า
ทำยังไงดี ทำยังไงดี ต้องถูกกินแน่
ฮึม ไม่มีทาง ถ้าฉันจะต้องตายฉันขอตายด้วยตัวของฉันเองดีกว่า ไว้พบกันใหม่นะทุกคน
ไม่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 อย่านะ มาเกะ
ไม่
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อะไรอีก นายคิดจะทำอะไรอีกทาโกะ ไม่เอานะ
ไม่ใช่ เราแค่ต้องแสดงให้พวกมนุษย์เห็นว่าเราจะไม่ยอมถูกกินง่าย
ยังไงล่ะ
ๆฮึม แบบนี้ไงล่ะ โอ้โอ
ทีนี้ก็เหลือแค่เราแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดี จะทำยังไงได้ล่ะ วิ่ง
นี่แหละคือความวุ่นวายในร้านซูชิน่ะเมียว